สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอส ซี บี เอส Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมสุกิจ อุดมศิริกุลนะครับ แล้วก็เรายังอยู่กับซีรีส์นะครับเรื่องของการปรับตัวในยุคโควิดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ ได้มีโอกาสคุยกับบริษัทพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ก็คือ บริษัทของปตท.นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับว่าธุรกิจพลังงานหรือว่าแนวโน้มของปตท.เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตนะครับ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นภาพของธุรกิจปตท.เนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าสนใจนะครับ โดยวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลนะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สวัสดีครับ คุณอรรถพลครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ให้เวลากับทาง เอส ซี บี เอส นะครับ ก็คงต้อง วันนี้คุยกับทางปตท.นะครับ ปตท.ก็คือของปตท.ด้วย ซึ่งก็เป็นบริษัทพลังงาน ใหญ่อันดับหนึ่งในเมืองไทยนะครับ ก็เลยคงต้องขออนุญาตเรียนถามคุณอรรถพลต่อภาพรวมของธุรกิจพลังงานนะครับ ในกลุ่มของปตท.นะครับ ซึ่งในตอนนี้เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าเราได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในเรื่องของโควิดนะฮะทั่วโลก แต่จริงๆธุรกิจพลังงานเองในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวค่อนข้างเยอะมากเลย ตั้งแต่สงครามการค้า ตั้งแต่สงครามน้ำมันจนมาถึงโควิด ตอนนี้โดยภาพรวมของธุรกิจพลังงานเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ย คุณอรรถพลประเมินสถานการณ์ในแต่ละส่วนของธุรกิจยังไงบ้างครับ
ครับ เดี๋ยวผมบอกสถานการณ์ปัจจุบันนิดหนึ่งนะฮะ ธุรกิจพลังงานเนี่ยผมว่าเราโดน double effect นะครับ เพราะว่านอกจากเรื่องของโควิดที่ทุกคนทราบกันดีแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่ช่วงเดือนมีนาเราจะได้ฟังข่าวนะฮะเรื่องที่ว่ากลุ่ม โอเปก Plus นะฮะเริ่มมี ความตกลงที่ไม่ลงตัวกันนะฮะก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลงจาก หกสิบ กว่าเหรียญมาเหลือแค่ประมาณ สามสิบ เหรียญ นะครับซึ่งก็เกิดอันนั้นคือเกิดปัญหา กันเองข้อขัดแย้งระหว่างกลุ่ม โอเปก Plus ก็ทำให้ ธุรกิจพลังงานเนี่ยก็ราคาก็ลงมานะครับตอนนี้มีการกลับเข้ามาคุยกันบ้างแล้วก็ราคาก็กลับขึ้นมาบ้างนะฮะแล้วก็สถานการณ์โควิดก็คลี่คลายบ้างแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ราคาน้ำมันกลับมาอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบเหรียญ นะครับเรามองไปข้างหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับสี่สิบเหรียญบวกลบนะครับอันนั้นก็คือเป็นภาพภาพเทรนด์ของ ราคาพลังงานในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับ ก็ก็อย่างที่บอกโดนผลกระทบทั้งสองอันนะฮะซึ่งซึ่งนี้ก็คงต้องติดตามเพราะว่า ธุรกิจพลังงานที่เปลี่ยนไปอีกอันที่ชัดเจนก็คือว่าแหล่งพลังงานใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะครับเราจะได้ยินคำว่า shale oil shale gas พวกนี้มันก็จะทำให้ภาพของตัว supply ของของปิโตรเลียมเนี่ย มีมากขึ้น reserve มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นในแง่ของราคาเนี่ยก็ก็อาจจะไม่เราอาจจะไม่ได้เห็นราคาที่ขึ้นไปถึงสักแปดสิบร้อยเหรียญกันแล้วเราจะได้ยินคำว่า prosumer การที่ผู้ใช้สามารถผลิตพลังงานแล้วก็ซื้อขายกันเองได้เอาตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเอาเทคโนโลยี smart grid เข้ามาใช้อันเนี้ยข้างหน้าเราจะเห็น รูปแบบของธุรกิจพลังงานที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะฮะประกอบกับตัว แนวโน้มของเรื่องของโลกร้อนที่ยังอยู่ นะเรื่องโลกร้อนนะผมว่าโลกนี้ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องของ renewable ก็จะ มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าให้ผมมองตัว ตัวปิโตรเลียมปิโตรเลียมที่ว่าไฮโดรคาร์บอนที่ว่าเนี่ยมันมีถ่านหินมีน้ำมันมีแก๊สที่นี่นะครับตัวแก๊สจะเป็น เชื้อเพลิงที่ผมใช้คำว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนจากไฮโดรคาร์บอนไปเป็น renewable เยอะๆเลยเนี่ย ตัวแก๊สจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับอันนี้เป็นเป็นภาพรวมแล้วก็ส่วนปิโตรเคมีก็ถ้าเป็นช่วง สามถึงห้า ปีนี้ก็ ปิโตรเคมีโรงกลั่นเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของ โรงงานที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับประกอบกับตัว demand ที่อ่อนตัวลงเนี่ยเพราะนั้นเรื่องของค่าการกลั่นเรื่องของ spread ของปิโตรเคมีเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่อ่อนตัวนะจะ soft ลง นะฮะก็จะเป็นช่วงช่วง downturn ของของ ปิโตรเคมีที่ลงกันแต่อย่างไรก็ตามปิโตรเคมีผมมองเป็น cycle นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาเพราะว่าความต้องการใช้ของของของปิโตรเคมีเนี่ยโลกเนี่ยผมว่ายังไงยังยังโตต่อไปได้นะครับ
คนที่ติดตามธุรกิจน้ำมันหรือลงทุนในธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวกับน้ำมันก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเกินไปนะครับถึงแม้ราคาน้ำมันจะปรับตัวลงมาหรือผันผวนแต่ยังมีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันอยู่นะยังไม่ใช่ว่าจะเลิกใช้น้ำมันกันแล้วคำว่า peak oil คือ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ข้ามแน่นอนนะ
ใช้กันแล้วไม่ใช่ ก็แปลว่าน้ำมันยังไปได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าด้วยปัจจัยใหม่ๆเข้ามาก็ทำให้ราคามันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนในอดีตนะครับแต่แก๊สเนี่ยจะมีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจไฟฟ้าครับผมอยากเรียนถามมุมมองไฟฟ้าว่า มันจะเป็นธุรกิจที่จะบูมขึ้นอีกรอบนึง หรือว่าการเป็นธุรกิจที่เรียกว่า กลับมาได้รับความสนใจเพราะมันมีช่วงหนึ่งเราจะรู้สึกว่าธุรกิจพลังงานทางเลือกเนี่ยหรือพลังงานทดแทนมีอยู่ช่วงหนึ่งก็บูมมากๆเลยแล้วก็จะชะลอลงไปบ้างแต่ช่วงนี้ธุรกิจธุรกิจไฟฟ้ากลับมาได้รับความสนใจ
ครับ ครับธุรกิจไฟฟ้า ผมว่าตัวเปลี่ยนหลักก็คือตัวรถไฟฟ้าอย่างที่เราทราบกันนะฮะก็อีกเหมือนกันมีหลายทฤษฎีนะว่าจะเข้ามา เร็วมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัว infrastructure ที่ที่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละประเทศการลง infrastructure ก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่แน่นอน แนวโน้มมาแน่ๆถามผมนะนะอยู่ที่ว่าเวลาเมื่อไหร่เพราะนั้น ตัวไฟฟ้าตัวเนี้ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเร่งในการใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งแน่นอนไฟฟ้ามันอาจจะมาแทนน้ำมัน นะครับ
ครับ
แต่การผลิตไฟฟ้าต้องใช้เชื้อเพลิง นะฮะก็กลับไปที่ผมพูดว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ย แก๊สก็จะได้ความนิยมในการมาผลิตไฟฟ้า
อืม
ควบคู่ไปกับตัว renewable
ครับ
อ่าควบคู่ renewable renewable ก็คือเอามาผลิตไฟฟ้านั่นเองถูกไหมครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าสัดส่วนมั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 นจะไม่ได้ พลิกผันแบบประเภทข้ามแค่ปีเดียวสองปีแน่ๆนะฮะแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แก๊สก็คือใช้มากขึ้น renewable ใช้มากขึ้นนั่นคือแนวโน้ม ในระยะยาวที่ว่าครับ
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือโควิดเริ่มคลี่คลายซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังอาจจะเร็วไปที่จะไปหวังตรงนั้นเพราะว่ายังมีการระบาดอยู่แต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะดีขึ้นในหลังจากช่วงที่โควิดคลี่คลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยบางสถานการณ์มันทำให้ความต้องการใช้พลาสติกมากขึ้น นะครับก่อนหน้านี้เราพูดกันเรื่อง
ครับ
single use plastic ใช่ไหมฮะแต่พอหมายถึงว่าเลิกใช้ single use plastic แต่พอมาโควิดเนี่ยปรากฏว่าบาง
ใช้
area มันจำเป็นเช่นชุด พี พี อี ชุดกลาวของคุณหมอมันต้องใช้ครั้งเดียวทิ้งถุงมือยางที่หุ้นขึ้นกระฉูดนะฮะอันนั้นบางส่วนก็ใช้ปิโตรเคมีนะยางไอ้ถุงมือยางมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้น
ผสม
ความต้องการใช้ก็ก็ ก็ผมมองว่าก็ยังยังดีอยู่ทีนี้ไอ้ที่ว่ามันเป็น cycle มันมีสองปัจจัยหนึ่งความต้องการใช้สองคือตัว supply ตัวโรงงานใหม่ๆบังเอิญช่วงปีสองปีนี้เนี่ยมันมีโรงงานใหม่ที่เกิดขึ้นมาในจีนโดยเฉพาะนะฮะโรงงานใหญ่ๆมันก็ยังตัว
ครับ ครับ
supply มันเข้ามาเยอะ นะ
อืม
ก็ตามเมื่อเมื่อ supply เยอะนะครับ demand อาจจะไม่ได้โตมากเนี่ยมันทำให้ไอ้ตัว spread หรือกำไรเนี่ย margin ต่อหน่วยมันลดลง นะ
อืม
อย่างไรก็ตามไอ้การที่ margin ต่ำเนี่ยโครงการใหม่ๆมันก็จะชะลอตัวไป
ครับ
สักพักเนี่ย demand มันเพิ่มขึ้น
ครับ
เดี๋ยวก็ cycle มันจะกลับมา
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับครับเพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วง down cycle เนี่ย กลยุทธ์ก็คือก็ต้อง ก็ต้องยืนอยู่ให้ได้กลยุทธ์ของกลุ่มปตทเราก็มองในเรื่องของ operation excellence เอ่ยอะไรพวกนี้ลดต้นทุนนะครับเรื่องของ optimization ในการผลิตประมาณอย่างนั้นนะครับเพื่อที่เราอยู่ได้ในในช่วง downturn และจริงๆมันก็เป็นโอกาสนะฮะว่า ว่าเรารักษาความเข้มแข็งทางด้านการเงินได้นะช่วง downturn เนี่ยมันก็อาจจะมี asset บาง asset นะที่เขาอาจจะมีปัญหาเป็น asset ที่ดีแต่มีปัญหาเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสในการ ในการขยายธุรกิจหรือว่าทำ เอ็ม แอนด์ เอ อะไรก็ว่าไปนะฮะก็ก็มองหาไปด้วย
ในการทำงานในการเอ่อเรียกว่ารับมือกับสถานการณ์โควิดเนี่ย มันมีอะไรที่ทำให้ทางปตท.ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปตท.เห็นโอกาสอะไรเพิ่มเติมไหมครับในช่วงนี้ครับ
ครับ ก็โควิดก็ปฏิเสธไม่ได้ก็กระทบกลุ่มปตท.นะฮะไตรมาสแรกก็ทราบกันดีแล้วเราก็ติดลบไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับแต่ก็ยังไงก็ต้อง ทำสถานการณ์ให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับที่เราทำทันทีก็คือเรามีการตั้งกลุ่ม ที่เรียกว่า พี ที Group Vital Center ขึ้นมาที่จะ handle สถานการณ์นี้นะครับแล้วเราก็ก็มีการ มี กลยุทธ์ออกมา สี่ด้านผมใช้ว่า สี่ อาร์ นะครับ R แรกก็คือ resilience อันนั้นก็คือว่าเป็นการ ตอบรับสถานการณ์ในทันทีนะครับเช่น เราต้องดูเรื่อง workforce ของเรา make sure ว่าเขาปลอดภัยนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นข่าวดีนะ กลุ่มปตท.ทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับไม่ได้มีไม่มีใครติดตัว เชื้อเลยตั้งแต่แรกนะฮะจนถึงปัจจุบันนะครับ เรื่องมาตรการเรื่อง work from home การดูเรื่องความเข้มแข็งทางการเงินของตัวบริษัทเองเราทำ stress test ให้มั่นใจว่าเราตั้ง assumption ว่าราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆเราตั้งไปถึงยี่สิบเหรียญนะว่าถ้ามันต่ำยี่สิบเหรียญไปยาวๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้าข่าวดีหน่อยก็ ต่อให้ยี่สิบเหรียญทั้งปีเนี่ยมันก็ก็โอเค นะฮะก็โอเค ซึ่งตอนนี้มันกลับไปสี่สิบแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดูเรื่องสภาพคล่องเรื่องอะไรดูเรื่อง supply chain ของเราเรื่องคู่ค้าของเรา make sure ว่า supply chain เราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันทำเรื่องอย่างที่ผมบอกเรียนเรื่อง optimization คือ demand มันเปลี่ยนนะฮะไอ้เรื่อง production เราเนี่ยต้องมาปรับร่วมกัน นะฮะเพื่อให้เกิด optimization อันเนี้ยสิ่งที่เราทำทำในเรื่องของมาตรการของเราใช้ว่าลดละเลื่อนอันไหนที่ลด cost cutting ได้ ลดการใช้ได้ก็ลดนะฮะละก็คือเป็น cost cutting ได้ก็ก็ก็ cut หรือโปรเจกต์ทั้งหลายเราที่อยู่ใน pipeline เราก็ต้องเอามานั่งไล่ดูใหม่แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญใหม่อะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยกลุ่มของเราก็ ในส่วนปตท.ในส่วนปตท.แล้วก็ ขยับเรื่อง CAPEX อะไรของเราไปได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ลดตัว OPEX ไปได้ได้ได้ประมาณ สี่ห้าพันล้าน นะทันทีอันนี้คือสิ่งที่ตอบสนองทันทีคือ resilience นะต่อไปก็ restart restart ก็คือเริ่มมีการวางแผนว่า สถานการณ์กลับมาปกติเนี่ยเราจะต้อง กลับมารันธุรกิจให้ได้เป็นปกติให้เร็วที่สุดพร้อมที่สุดอันนั้นก็เป็นการวางแผนกันตั้งแต่ day one นะครับปัจจุบันนี้เราอยู่ในโหมด restart นะฮะก็ก็กลับมาครับหลายหลายที่นี้กลับมา operate เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างตัวปั๊มน้ำมันตอนนี้จริงๆยอดขายแตะนิดนึงยอดขายเบนซินดีเซลเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วนะฮะนะและ operation ของปั๊มเราตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเดินทางทางรถยนต์เริ่มกลับมาปกตินะเพราะนั้นธุรกิจน้ำมันธุรกิจ non-oil เนี่ยก็ก็ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ตอบสนองผู้บริโภคได้ได้ได้ทันทีอันนี้ยกตัวอย่างของเรื่อง restart นะฮะ R ที่สาม ก็ Reimagine ก็คือเราต้องมานั่งคิดใหม่แล้วว่าหลังโควิดเนี่ยไอ้ New Normal ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมากระทบการทำธุรกิจเรามากระทบธุรกิจพลังงานมีอะไรมั่งมาทำงานร่วมเราก็มาทำเขาเรียกว่าเป็นตัวกลยุทธ์ร่วมกันนะฮะ ในระดับฝ่ายบริหารในระดับบอร์ดเพื่อจะมองไปข้างหน้าธุรกิจเปลี่ยนยังไง
อืม
R ที่สี่ก็คือ reform นะฮะเมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเรา imagine ไปแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนองค์กร มีปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอันนี้คือคร่าวๆที่ที่เราเซตขึ้นมาในการรับสถานการณ์ตัวโควิดแล้วก็ถือโอกาสในการ ปรับกลยุทธ์ปรับ direction ของการทำงานของของตัวกลุ่มธุรกิจไปด้วยนะครับ ครับ
อืม
คร่าวๆ สี่ อาร์ ครับ
น่าสนใจจังในที่เป็น reimagine กับ reform นี่จริงๆแล้ว
ครับ
ในแง่ของวันนี้ทุกคนก็บอกว่าโควิดเนี่ยทำให้ทุกคนก็ใช้ ดิจิทัลใช้เทคโนโลยี นะครับบริษัทพลังงานปตท.เองเนี่ยเรา เราเข้าไปใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาก เหมือนกับภาพรวมที่คนเขา พูดถึงกันหรือเปล่าครับ
ครับก็โอ้มีส่วนเยอะเพราะว่าในส่วนของดิจิทัลอย่างที่เรียนในช่วงช่วงโควิดเนี่ย เราสามารถลดพนักงานไปได้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เหลือเราก็ work from home หมดอันนี้ก็คือใช้ตัวดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ย ผมคิดว่าเทรนด์ที่ทำให้เกิดคือว่ามันทำให้คนเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยจะคุ้นเคยกับตัว ดิจิทัลมากขึ้นเพราะนั้นมันจะเป็นตัวเร่งให้ให้เทคโนโลยีดิจิทัลอะไรเนี่ยมันเอามาใช้ในงานใช้ในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นปตท.เองก็ adopt เข้ามานะในการทำงานใน process การทำงานของเราในหลายๆจุดนะเช่นบางบางอันก็ co กับทางแบงก์เรื่องระบบบล็อกเชนที่เอามาเรื่องของพวกการันตีแบงก์การันตีโดยผ่านบล็อกเชนโดยไม่ต้องใช้เอกสารนะเรื่อง โรงงานของเราเนี่ย จริงๆเราเราเราเตรียมตัวมาตั้งแต่ สักปีสองปีที่แล้วละ เรามีกลุ่มเขาเรียก Operation Excellence เนี่ย เราตั้งเป็น Digital Operation นะครับเพราะฉะนั้นโรงงานเนี่ย เข้าไปดู กระบวนการปรับกระบวนการของตัวเองนะอะไรที่เอาเรื่องของเซ็นเซอร์เข้ามาได้อะไรเรื่องเอาเรื่องของ Automation เข้ามาได้เนี่ยก็ก็เอาเข้ามาเพื่อที่จะ ลดตัว ต้นทุนการทำงานนะครับ หรือจริงๆแล้ว บางอันที่เป็นธุรกิจอย่างธุรกิจ โอ อาร์ ก็จะเริ่มเอาเรื่องระบบ payment e-payment อะไรเข้ามาในธุรกิจของตัวเองมากขึ้นซึ่ง ซึ่งโควิดเนี่ยมันจะเร่งนะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยคุ้นชินกับกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะฮะแต่ก่อนที่เราทำเราอาจจะทำไปล่วงหน้าปีสองปีแต่ว่าคนใช้อาจจะไม่เยอะแต่ว่าหลังโควิดเนี่ยผมเชื่อว่า จะมากันเยอะนะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างของการเอามาใช้หรือว่าจริงๆแล้วเรื่อง เอ ไอ Robotic อันนี้น่าจะต้องน่าจะต้องเอ่อมีการใช้มากขึ้นเพราะมันลดการสัมผัสของของคนถูกไหม
กลยุทธ์ของปตทครับหรือว่า vision ของปตทเองซึ่งผมอาจจะเรียนถามแทนนักลงทุนด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามองหุ้นปตทเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่ใหญ่ เรามองหุ้นปตทเราก็มักจะมอง จังหวะของการลงทุนมองที่ราคาน้ำมัน มองที่ ภาพเป็นพลังงานนะครับคุณอรรถพลกำลัง วางแผนหรือว่ามีกลยุทธ์ สำหรับปตทยังไงบ้างอาจจะมองในระยะสั้นๆหน่อยก็คือในครึ่งปีหลังแล้วก็มองยาวไปกว่านี้ไม่ทราบว่าตอนนี้ มีกลยุทธ์ยังไงบ้างเพราะว่าผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับ
ครับครับ เอ่อถ้าครึ่งปีหลังผมว่าจริงๆเราก็ เน้นเรื่อง Operation Excellence หลักนะฮะเพื่อที่จะ ดูแลหรือว่าประคองเรื่องการดำเนินงานของปีนี้ไปให้ได้นะฮะพร้อมกับอาจจะหาโอกาสในช่วงที่ downturn เนี่ยมันมีโอกาสอะไรเข้ามาเราก็จะเทคในตรงนั้นนะครับ แนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าการกลั่นหรือว่า spread ของ ของตัวปิโตรเคมี นะครับน่าจะดีขึ้นเนื่องจาก demand มันเริ่มกลับมานะฮะ
ครับ
อันนั้นคือของส่วนของครึ่งปีนะครับ ส่วนมองยาวไปนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า ภาพของถ้าเป็นพลังงานเองเนี่ย ตัวสัดส่วนของตัวพลังงาน ของโลกการใช้เนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็มีการปรับเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมพูดว่าเรื่องแก๊สเนี่ย เราก็ยังให้ความสำคัญของแก๊สตั้งแต่สผมาปตทสผนะครับผมใช้คำว่า go gas ด้วยซ้ำก็คือว่าแหล่งสัมปทานที่เขาจะไปขยายเนี่ยก็คงจะเน้นในเรื่องแก๊สนะครับ ในส่วนของธุรกิจ แอล เอ็น จี ถ้าจะเคยได้ยินนะเราก็มองว่าเราก็ต้องมา จริงจังโฟกัสในธุรกิจเราเรียกว่า แอล เอ็น จี Value Chain นะตั้งแต่ขุดเจาะ ทำแก๊สให้เป็นของเหลวขนส่งเทรดกัน ทั่วโลกเนี่ยนะฮะอันนี้คือ value chain ของของ แอล เอ็น จี เนี่ยจนไปถึงเป็นไฟฟ้านะเพราะนั้นมันก็มี keyword คือ แอล เอ็น จี value chain gas to power นะก็คือไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันจะมาจากสองแหล่งใหญ่ๆก็คือแก๊สกับ renewable นะ ส่วน พลังงานรูปแบบก็คือ renewable นะฮะ renewable อาจจะไม่ใช่อย่างเดียวละเราใช้คำว่า new energy เพราะว่ามันจะครอบคลุมถึงเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย energy storage ใช่ไหม renewable เนี่ยมันจะ work มันต้องมีเรื่องเรื่องของตัว energy storage เทคโนโลยีในการกักเก็บ นะครับไปควบคู่กันเพราะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราโฟกัสแล้วก็อยากจะไปอันนั้นในภาพของพลังงานทีนี้ความที่ energy ก็อาจจะ ไม่ถึงกับภาพชัดเพราะฉะนั้นในปตท Asset Group เนี่ย เราก็ต้องเราเริ่มมามองแล้วว่าทั้งพอร์ตของเราเนี่ย จะ Energy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ นะเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการมองมองกันว่าแล้วแล้ว New S Curve อื่นที่ไม่ใช่ Energy ที่เรามองมีอะไรบ้างนะ เราก็มองสอดคล้องกับ New S Curve ของประเทศอันนี้ผมกำลังจะเชื่อมโยงนะ เอ่อเช่น เราอยากจะเป็นในฮับของเรื่องสาธารณสุขประเทศเรามีจุดแข็งอยู่แล้วเรื่องนี้ถูกไหมครับเรื่อง health นะเพราะนั้นจะมีบางธุรกิจที่เราอาจจะเริ่มเข้าไปดูนะฮะ เรื่อง lifestyle lifestyle เราก็ identify มาสองอันก็คือเรื่องของ pharma ก็คือเรื่องยา กับเรื่อง nutrition ก็คือพวกอาหารเสริมทั้งหลายนะอันนี้ก็เป็นเชิงป้องกันกับเชิงรักษา ใช่ไหมฮะหรือว่าที่มัน ต่อยอดจากธุรกิจของเราซึ่งธุรกิจเราเยอะมากเนี่ยเรื่องโลจิสติกบางครั้งเรา เราใช้โลจิสติกของเราเองเนี่ยในกลุ่มเองมันก็เยอะมากนะทั้ง ทั้งปิโตรเคมีทั้งน้ำมันปิโตรเลียมแก๊สเนี่ยเราก็เริ่มมองว่าเอ๊ะมามองเรื่อง ธุรกิจโลจิสติกให้มันเป็นระบบไหมนะว่าจะเป็นว่าเราจะไปอย่างไรนี่ในพอร์ตข้างหน้าไกลๆเนี่ยสิบปีเนี่ยก็มองไว้ว่าพวก New S Curve พวกนี้ก็ อันนี้คือตั้งเป้าไว้ว่าก็ก็เอามาให้ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของของพอร์ตพอร์ตรวมของ
ครับ
นะครับประมาณนั้นถ้าจะเห็นภาพคร่าวๆ
ครับอยากให้อยากให้เพราะฉะนั้นโดยโดยรวมๆก็คือว่าเอ่อเราจะมีส่วนที่เป็นส่วนส่วนน้ำมันส่วนพลังงาน
ครับ
กับส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็น non oil ใช่ไหมฮะไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่พลังงานละแต่ว่าเป็น new S curve อื่นๆนะครับ ซึ่งก็จะฟังดูแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้คือคือเหมือนจะเปลี่ยน ไปเลยนะฮะเป็นเป็น healthcare เป็นเรื่องอาหารเสริม
แต่จะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพอร์ตใหญ่เลยนะไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ totally change ไม่ใช่อย่างนั้น เอาเข้ามาเป็น เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ต
อืมคือเติมเข้ามาในส่วนของรายได้ที่มีการกระจาย ส่วนของธุรกิจมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่อีกธุรกิจก็คือพวกธุรกิจ retail lifestyle เพราะเรามีตัว
ครับ
พี ที อาร์ เป็น base อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะนั่นก็ว่าไปนะก็ใน โอ อาร์ เขาก็ขยายในส่วนของเขานะที่เป็น retail ทำกาแฟทำพวก Food and Beverage ก็ว่าไปนะทำเรื่องไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคอันนั้นก็ก็เป็นอีกพอร์ตครับ
ครับ เรียนเรียนถามในส่วนต่างประเทศบ้างได้ไหมครับตอนนี้เราเรากำลังจะพูดถึงธุรกิจโดยองค์รวมแล้วนะฮะทั้งทั้ง oil และ non oil แต่ว่าเรายังไม่ได้พูดถึง domestic กับ ในต่างประเทศในในแผนในต่างประเทศนี่มีอะไรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
คือต่างประเทศถ้ามันมองเป็นธุรกิจธุรกิจอย่างสผตอนนี้ก็ไปอยู่แล้วไปทั่วโลกอยู่แล้วนะก็โฟกัสนะครับเอ่อก็โฟกัสเป็นบาง area นะอย่างตะวันออกกลางอันนี้แน่นอนแต่ก็จะเริ่ม diversify ไป area อื่นบ้างเพื่อกระจายความเสี่ยงยกตัวอย่างด้วย trading ของเราเหมือนกัน trading ก็เทรดไปทั่วโลก นะฮะกำลังจะตั้งออฟฟิศที่ที่อเมริกานะเรามีอยู่แล้วในแถบนี้ใช่ไหมครับมีสิงคโปร์เป็นหลักนะครับมีเซี่ยงไฮ้เป็น rep office มีตะวันออกกลาง มีลอนดอน กำลังจะมี ที่อเมริกาก็จะสามารถเทรดได้ around the world around the clock นะครับ ธุรกิจ Retail โอ อาร์ ก็จะขยาย target ก็คือในภูมิภาคอาเซียนอันนี้ผมให้เห็นภาพนะครับ ส่วน ปิโตรเคมีและโรงกลั่นอันนี้ก็ มันเป็นการลงทุนใหญ่ๆนะฮะมันก็มองเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปนะครับเพราะนั้น area เอาแน่นอนว่า focus area มันก็คงอยู่ในเอเชีย การขยายธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่ม จี พี เอส ซี ก็จะไปในต่างประเทศมากขึ้นนะครับแล้วก็ลืมเรียนไปนิดนึง พอร์ต renewable ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในส่วนของไฟฟ้านะฮะ ไฟฟ้าครับครับส่วนส่วน ครับ
ครับ
ก็คือไปทั้งแก๊สและ renewable ตามตามเทรนด์ที่เรามองว่ามันจะเกิดขึ้น ครับ
ภาพรวมๆของ สถานีบริการปั๊มน้ำมันของปตท.ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกว่าจริงๆมันคือแพลตฟอร์มที่ทำให้องค์ธุรกิจสังคมพันธมิตรต่างๆมาร่วมมาร่วมกันสร้างให้มันเกิดธุรกิจนะครับหรือธุรกิจ มองไปข้างหน้านี่ เราจะ utilize ตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยไปถึงไหนครับในแง่ของ แหล่งพลังงานใหม่ก็ก็อาจจะมีจะเร็วมากน้อยแค่ไหนครับอย่างกรณีของไฟฟ้าหรือ อี วี car ในมุมมองของทางปตท.
ครับก็ อย่างที่ผมเรียนว่ามันภาพมันยังไม่ชัดนะแต่ว่า ที่ปตท.ยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องไม่ตกเทรนด์นะ อาจจะไปล้ำนิดๆทุกวันนี้เนี่ยคือปั๊มปตท.เนี่ย มีไอตัว อี วี Charger อยู่แล้วนะฮะบริการฟรีด้วยนะยี่สิบห้าแห่ง แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีคนมาเติมหรอก <laughs> นะแต่ว่าเรามีไว้นะฮะมีไว้เพื่อให้รู้พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีแผนที่จะติดเพิ่มนะครับนอกปั๊มก็จับกับ partner ตามที่เป็นข่าวกับบริษัทชาร์จที่ว่าเนี่ยฮะอันนั้นก็คือให้บริการเติมตามศูนย์การค้าเอ่ยตามออฟฟิศใหญ่ๆตาม prime area อันนั้นก็ว่าไปเพราะนั้น เราไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่แต่ว่ามันมาเมื่อไหร่เราต้องพร้อมอันนี้เป็น strategy ก่อนนะส่วนตัวพื้นที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่า ข้างหน้าไปเนี่ยรูปแบบการใช้พลังงานมันเปลี่ยน แน่นอนเราต้องมีกลยุทธ์ของปั๊มเนี่ยเราต้องเป็น living community เป็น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  community center
ครับ
เพราะฉะนั้น target group ของปั๊มน้ำมันไม่ใช่ผู้เดินทางเพียงอย่างเดียวมันคือผู้เดินทางบวกชุมชนรอบๆนะเพราะฉะนั้นมันก็ตามมาด้วยตัว
อืม
business model แล้วว่าเราจะใส่อะไรใส่อะไรลงไปในปั๊มนะนอกจากพวกธุรกิจร้านอาหารนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย
อืม
กิจกรรมของชุมชนก็ต้องใส่เข้าไปด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าว่าว่าปั๊มปตท.ต่อไปนี้จะพยายามทำตัวเป็นศูนย์กลางของชุมชน ให้ผู้คนมาเดินเข้าออกนะไม่ต้องเติมน้ำมันผมผมมีการตั้งเป้าให้กับทีมนะว่า
อืม
ปั๊มที่มันมีธุรกิจครบวงจรเนี่ยไปนับว่า คนที่เข้าไปแล้วไม่เติมน้ำมันมีกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เติมน้ำมันนะ ได้มาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราตั้งเป้าหมายเลยว่าคุณต้องทำให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สองถึงสาม ปีนี้ เพื่ออะไรเพื่อว่าวันข้างหน้าถ้าคนเข้ามาแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยคนอาจจะใช้น้อยลงถูกไหมครับเพราะบางส่วนก็ชาร์จจากบ้านได้ นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ปั๊มเนี่ยต้องต้องมองแล้วว่าเข้ามาไม่ไม่ใช่ทำเรื่องเติมพลังงาน ต้องทำเรื่องอื่นก็ประมาณนี้นี่ยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นมุมมองมันก็จะเปลี่ยนไป target group ก็เปลี่ยนไปมีเพิ่มขึ้นประมาณนั้นครับ
สุดท้ายแล้วครับคุณอรรถพลครับอยากจะให้คุณอรรถพลช่วยฝากอะไรกับนักลงทุนนะฮะที่เป็นผู้ถือหุ้นปตท.นะครับแล้วก็อยากให้นักลงทุนมองหุ้นปตท.จากนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจปตท.ผมก็อยากจะให้ความไว้วางใจต่อเนื่องนะฮะกับตัวปตท.ว่าองค์กรปตท.เนี่ยจริงๆ เติบโตมาผ่านการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมเชื่อว่าทีมงานผู้บริหารพนักงานปตท.เนี่ยค่อนข้างคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงและจริงๆหลายครั้งสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เยอะเพราะไปข้างหน้าเนี่ย ธุรกิจอุตสาหกรรมพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็มีการปรับเปลี่ยนมองไปข้างหน้า ตามสถานการณ์ที่ทัน นะฮะอันนี้ก็อยากให้ความมั่นใจในเรื่องของพลังงาน เพราะว่ายังไงภารกิจหลักเรื่องสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศยังอยู่นะกับกับปตท.ถึงแม้จะเป็น listed แล้วก็ตามนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นพลังงานข้างหน้าเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรปตท.ตามไปทำตามไปดูแลแน่นอนอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือการ การสร้างความความเข้มแข็งให้กับองค์กร นะการปรับเปลี่ยนองค์กรตามตามสถานการณ์เนี่ยผมว่าเราคุ้นชินก็อยากให้ความมั่นใจกับกับทางนักลงทุนนะครับว่าว่าว่าเราบริหารจัดการ องค์กรด้วยด้วยด้วยอย่างแรกธรรมาภิบาลอย่างที่สองด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับครับ
ครับฟังดูเนี่ยผมก็เลยได้ข้อสรุปเร็วๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว กลยุทธ์ ที่จะเป็น winner ในธุรกิจของปตทเนี่ย ก็คือความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็เชื่อว่าโลกนี้ก็เรากำลังอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ที่ก็คาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมในการรับมือการเปลี่ยนแปลงนั้นถือว่าเป็นกลยุทธ์หลักที่น่าจะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดในช่วงนี้
ครับ
นะครับต้องขอบคุณนะครับคุณอรรถพลที่ให้เวลากับทาง เอส ซี บี เอส แล้วก็มาให้ แนวคิดนะฮะมาให้แนวโน้มของธุรกิจ พลังงานซึ่งกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเพิ่มเติมในธุรกิจอื่นๆเข้ามาด้วยเพื่อสร้างความยั่งยืนสำหรับการเติบโตนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
มากครับสวัสดีครับ